ครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับคาบับไก่พัทยาในตำนานนะครับพอดีมาเปิดขายข้างบ้านพี่อันนะครับพี่อันก็เลยเฮ้ยอุดหนุนเขาหน่อยนะครับเพราะว่าเฮ้ยเราเห็นแต่ในทีวีเนาะคราวนี้เลยได้มาชิมกันนะครับเพราะว่าเห็นออกหลายรายการนะบอกว่าอร่อยมากคราวนี้ก็มาชิมว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่านะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นไก่แล้วก็ราคาเขาที่หกสิบบาทนะครับเริ่มต้นแต่ว่าพี่อันซื้อแบบชีสด้วยก็เพิ่มมาเป็นแปดสิบนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะและชิมรสชาติกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็เลือกความเผ็ดได้ด้วยนะครับก็คือ ไม่เผ็ด เผ็ดกลาง แล้วก็เผ็ดมาก อันนี้พี่เลือกแบบเผ็ดกลางมาด้วยนะครับ ก็เอากลางๆไว้ก่อนนะครับ โอ้โหเขาก็หนาหุ้มดี คืออย่างแรกคือกลิ่นหอมนะ คือตรงนี้ยังแกะออกมาไม่หมดนะครับ ก็รู้สึกถึงกลิ่นที่หอมออกมาได้เลย คราวนี้ก็ ตึงตึงตึง ร้านเนี่ยคนเยอะนะครับ ความจริงอะอยากจะตัดคลิปไปแบบเรียกว่าอะไรครับ ตอนดูเขาตอนเขาทำด้วย แต่ว่ามันคนมันเยอะ แล้วเราไปถ่ายคลิปอย่างนั้นเราเป็นการกวนร้านเขานะครับ ก็เลยให้ข้ามไปก่อนแล้วกัน นี่ครับนี่นี่โอชิ้นใหญ่มาก คือถ้าเกิดเทียบราคาแปดสิบบาทถือว่าคุ้มนะครับ อย่างแรกก็คือ ข้าวบับไก่ส่วนมากอ่ะขายสามสิบหรือสามสิบห้านะครับแล้วแต่ที่นะครับแต่เนี่ยขายเริ่มต้นหกสิบนะครับเพิ่มชีสอีกยี่สิบบาทกลายเป็นแปดสิบนะครับแต่ถามว่าได้ครับถ้าเราดูในปริมาณนะครับที่เพิ่มขึ้นกับตามราคานะครับถือว่าคุ้มมากนะครับ อืม กลิ่นหอมมากลิ่นหอมเมื่อกี้กัดชีสที่เขาเผาไปนิดนึงครับก็ใช้ชีสที่เป็นเกรดดีคราวนี้ชิมรสชาตินี่ดูตรงนี้นะ อืม ไส้เต็มๆ อืมให้ดู อย่างแรกแป้งดีมาก คือตรงๆนะ แป้งเนี่ย เกรดดีแล้วของต่างประเทศเลยคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเคบับเนี่ยมันเป็น อาหารจากตุรกี ดังนั้นเนี่ย เราก็มาช่วงแรกขายบอกบอกเลยสยามพารากอนชี้ร้านได้ด้วยเพียงเขาบอกว่าเพียงเคยไปกินมา แป้งเขาดีมากแต่ว่าพอคนไทยเอามาทำอ่ะในราคาสามสิบห้าบาทนะครับหรือสามสิบบาทแล้วแต่ที่ทำอ่ะคุณภาพแป้งเขาลดลงแต่ว่าเนี่ยเป็นแป้งที่เกรดดีเหมือนกับตอนที่แบบเฮ้ยเอาของต่างประเทศเข้ามาขายนะครับในตามงานเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญนะครับเนี่ย ไก่เต็มๆอ่ะเนื้อเต็มๆได้รสชาติเนื้อได้รสชาติไก่เต็มๆแต่ว่ามันก็จะมีข้อที่มันต่างอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า ไม่มีผักนะจ๊ะตัวนี้ยังไม่มีผักนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครชอบกินพวกเคบับแบบมีผักเนี่ยไอ้นี่จะไม่ตอบโจทย์คุณเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเพราะเนี่ยเขาให้มาเฉพาะนะครับในส่วนของเนื้อเนี่ยแบบเต็มๆนะครับนั้นกินแล้วอร่อยมากได้รสชาติซอสลงมาด้วยและที่สำคัญนะครับก็คือว่าถ้าใครชอบกินแบบ เพี้ยนสั่งเผ็ดกลางนะก็รู้สึกรสชาติเผ็ดนิดเดียวดังนั้นถ้าเกิดใครชอบกินเผ็ดมากนะครับสั่งเผ็ดมากไปเลยเพราะว่ากินสั่งเผ็ดกลางมารู้ก็ มันก็อยากรู้สึกแบบคือกลางๆจริงๆอะแหละดังนั้นถ้าเกิดใครชอบเผ็ดมากสั่งเผ็ดมากไปเลยนะครับเพราะว่าเฮ้ยค่อนข้างที่จะรสชาติที่ซอสเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับคือตอบโจทย์คนไทยนะครับโอเคนะครับถือว่าคุ้มค่านะแล้วก็เนี่ยให้ชีสมาแบบ คือคุ้มอ่ะคุ้มอ่ะพูดง่ายๆคือว่าเราจ่ายแพง คือถ้าเกิดเราจ่ายแปดสิบบาทแล้ว คุ้มกับแปดสิบบาทนะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราดูตามราคาเนี่ยถ้าเกิดมันสัมพันธ์กับสิ่งที่เราจ่ายเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเสียดายตังค์นะครับอันนี้พี่ก็พูดเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดจ่ายแปดสิบบาทท่านก็ไม่เสียดายตังค์นะโอเคครับได้แป้งที่ดีเนื้อที่ดีนะครับซอสที่ดีโอเคครับก็ถือว่าคุ้มราคานะครับก็เข้าใจเลยมิน่าแหละว่ามันถึงดังนะครับกับกะบับไก่พัทยาในตำนานนะครับโอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะ